Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฟางข้าวอีกครั้ง ในรายวิชาสนทนาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนเรื่อง Greeting and Private ก็คือเรื่องอะไรลูก เรื่องของการทักทายแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์และสำนวนก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดต่างๆกันนะคะ อันแรกคำศัพท์อันแรกคือคำว่า good morning good morning แปลว่าอะไรลูก แปลว่าสวัสดีตอนเช้านั่นเองค่ะ ถัดมา good afternoon good afternoon แปลว่าสวัสดีในตอนบ่ายนะคะ ถัดมาคือ good evening good evening แปลว่าอะไรลูก แปลว่าสวัสดีในตอนเย็นนั่นเองค่ะ ถัดมาคือคำว่า good night good night แปลว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะ สุดท้ายอันนี้ก็คือคำว่า goodbye goodbye คือแปลว่า ลาก่อนนั่นเองค่ะ อันถัดมานะคะ หลังจากที่เราทักทายกันไปแล้วยังจำได้ไหม ทักทายเสร็จแล้วเราก็จะต้องถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม เราก็สามารถใช้คำพูดที่ว่า How are you today? How are you today? คุณสบายดีไหม หรืออีกแบบหนึ่งคือคำว่า Are you okay? Are you okay? คุณโอเคหรือเปล่า หรือว่าคุณสบายดีไหมนั่นเองถ้าเราจะตอบล่ะยังจำได้อยู่ไหมว่าเราตอบว่าอะไรได้บ้างคะ เราตอบได้ว่านี่พวกนี้เลย อันแรก I'm fine I'm fine ถัดมาคือคำว่า I'm great I'm great แล้วก็ถัดมาคือคำว่าอะไรคะลูก คือคำว่า I'm good I'm good ถัดมาคือคำว่า I'm well I'm well หรือสามารถใช้คำนี้ก็ได้ I'm very well I'm very well ฉันสบายดีมากๆ I'm okay I'm okay หรือถ้านักเรียนเบื่อและโอ๊ยคำพวกนี้มันเบสิกไปค่ะครู ขอใช้คำนี้ได้ไหม เราใช้คำว่า not bad not bad แปลว่าอะไรลูก ก็ไม่แย่นะ ก็เฉยๆ ก็ปกติดีสบายดีนั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นเรื่องของ private แล้วอ่ะเปิดหน้าถัดไปเลยลูก เป็นเรื่องของ private อันแรกคือ What's your name? What's your name? คุณชื่ออะไรนั่นเองค่ะ อันที่สองคือ my name is my name is ฉันชื่อ ผมชื่อนั่นเองยกตัวอย่างของครู My name is ณฐมนฉันชื่อว่าณฐมนหรืออีกแบบหนึ่ง เราสามารถใช้ได้ว่า I am จุดๆตามด้วยชื่อ ผมหรือดิฉันชื่อถ้าเป็นครูครูจะพูดว่า I am ฟางข้าว ฉันชื่อว่าฟางข้าวนั่นเอง ส่วนใหญ่ I am เนี่ยจะใช้กับพวกชื่อเล่นอะไรอย่างนี้นะลูก I am ฟางข้าว ถัดมาถ้าเกิดเราอยากรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงของเขา เราสามารถถามได้ว่า What's your first name? What's your first name? คุณชื่อจริงว่าอะไรนั่นเองค่ะ อีกอันหนึ่ง What's your surname? What's your surname? คุณนามสกุลอะไรนั่นเองถ้าพอรู้ชื่อสกุลแล้วเราก็อยากจะรู้เรื่องของอายุใช่ไหมคะ เราจะได้รู้ว่าเขาเนี่ยโตกว่าเราหรือว่าเขาอะยังอายุอ่อนกว่าเรา เราก็สามารถถามได้ว่า How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ หรือสามารถถามได้อีกแบบหนึ่งคือ What's your age? What's your age? คุณอายุเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราถูกถามแบบนั้นเราสามารถตอบกลับได้ว่า I am ตามด้วยตัวเลขแล้วก็ years old ยกตัวอย่างเช่น I am 7 years old. I am 7 years old. ฉันอายุ 7 ขวบนั่นเองค่ะถัดมาเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า อันแรก คนชื่ออิงเขาพูดว่า Good morning, Tina. แล้วทีน่าจะต้องตอบว่าอะไรดี A. Good night. B. Good morning. C. Good afternoon. ตอบว่าอะไรดีลูก เขาสามารถตอบได้ว่า Good morning นั่นเองค่ะ เวลามีคนถามว่า เวลามีคนพูดกับเรานะคะว่า Good morning เราก็สามารถตอบกลับได้ว่า Good morning แปลเป็นการทักทายในตอนเช้านั่นเองค่ะ ข้อที่สองสลับกันและ อันนี้เป็นแบมนะคะ เว้นช่องว่างเอาไว้ใช่ไหมลูก แล้วก็พูดชื่อของโบ๊ท แล้วโบ๊ทก็ตอบกลับว่า Good evening, Bam. เพราะฉะนั้นแบมพูดอะไรกับโบ๊ท A. Goodbye. B. Good night. C. Good evening. ตอบอะไรคะนักเรียน ตอบข้อ C นั่นเองค่ะ Good evening เหมือนกันมันคือการทักทายนั่นเอง การทักทายเนี่ยเวลาคนหรือว่าคู่สนทนาของเราพูดอะไรเราสามารถพูดตอบกลับได้เลยเป็นการทักทายกลับนั่นเองค่ะ ถัดมา A เขาถามว่า What is your surname? What is your surname? Surname แปลว่าอะไรลูก แปลว่า นามสกุลนั่นเอง S U R N A M E surname แปลว่านามสกุลนั่นเอง เขาถามว่าคุณนามสกุลอะไร A เขาบอกว่า I am Thai ใช่หรือเปล่า ฉันเป็นคนไทย B บอกว่า I am a girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิง C บอกว่า My surname is Lakdi นามสกุลของฉันคือลักดี เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C นั่นเองค่ะ เทคนิคง่ายๆเลยในการตอบข้อสอบแบบนี้นะคะ เห็นไหมลูก มันมีคำว่า surname มาในคำถามใช่ไหม แล้วก็มีคำว่า surname มาในคำตอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสามารถตอบกลับได้เลยนะคะ อันถัดมาข้อที่ 4 A เขาบอกว่า Who is this? Who is this? นี่คือใคร B ตอบว่า นี่คือแม่ของฉัน แม่ของฉันในภาษาอังกฤษสามารถพูดว่ายังไงได้บ้าง อ่ะ ดู A It is my sister ใช่หรือเปล่า sister แปลว่าแม่หรือเปล่า B It is my mother. C It is my brother ตอบข้ออะไรลูก ตอบข้อ B นั่นเองค่ะ เพราะอะไร sister แปลว่าอะไรลูก แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวนั่นเองค่ะ ส่วน brother ก็คือพี่ชายหรือน้องชายนั่นเอง ถัดมามาดูข้อที่ 5 A เขาบอกว่า Nice to meet you แปลว่าอะไร Nice to meet you แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักนั่นเองค่ะ Nice to meet you เสร็จแล้วคราวนี้ A ก็พูดว่า goodbye B บอกว่า hi C บอกว่า nice to meet you too ตอบอะไรดี ตอบอะไรดีในข้อนี้ ข้อนี้ตอบข้อ C นั่นเองค่ะ เพราะอะไร เพราะเขาพูดว่า nice to meet you แปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก เวลามีคนพูดแบบนี้กับเรานะคะ เราสามารถตอบกลับได้เลยว่า nice to meet you too ก็แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ ส่วน goodbye แปลว่าอะไรลูก แปลว่าลาก่อนใช่ไหมคะ Hi เป็นการทักทายใช้กับอะไร ใช้กับคนที่สนิทใช่ไหมคะ รุ่นราวคราวเดียวกันนั่นเอง ถัดมาข้อที่ 6 A เขาบอกว่า What is your favorite color? What is your favorite color? คืออะไร Favorite แปลว่า ชื่นชอบนั่นเอง F A V O R I T E favorite แปลว่าชื่นชอบ color C O L O R color แปลว่า สี เพราะฉะนั้นคำถามนี้เขาจะถามว่า คุณชื่นชอบสีอะไร อ่ะ A เขาบอกว่า I like a puppy Puppy เป็นอะไร P U P P Y puppy B เขาบอกว่า I like purple. C บอกว่า I don't have. ตอบข้อไหนดี ตอบข้อ B boy ค่ะ Purple P U R P L E purple แปลว่าสีม่วงนั่นเอง ส่วน puppy P U P P Y แปลว่าลูกสุนัขนั่นเองค่ะ ส่วนคนที่ตอบว่า I don't have แปลว่าฉันไม่มีนั่นเอง ถัดมาข้อที่ 7 มีคนพูดว่า A เขาบอกว่า thank you very much แปลว่าอะไรลูก Thank you very much แปลว่าขอบคุณมากๆ B จะต้องตอบกลับว่าอะไร A I'm okay. B I'm fine. C You are welcome. ข้อนี้ตอบอะไรดี ข้อนี้ตอบข้อ C ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่า thank you very much แปลว่าขอบคุณมากๆ ใช่ไหมคะ ส่วน you're welcome แปลว่าด้วยความยินดีนั่นเองค่ะ You're welcome แปลว่าด้วยความยินดี ส่วน I'm okay ฉันสบายดี I'm fine ก็ฉันสบายดี สองอันนี้ A กับ B เอาไว้ใช้เมื่อคนถามว่า How are you today? วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 8 เขาบอกว่า ถ้านักเรียนพบเพื่อนในเวลา 13 นาฬิกา คือตอนไหนลูกบ่ายโมงตรงใช่ไหม ควรกล่าวคำใดกับเพื่อน A Good morning. B Good afternoon. C Good night. บ่ายโมงตรงพูดว่าอะไรกับเพื่อนได้ พูดคำว่า Good afternoon นั่นเองค่ะ เพราะว่ามันใช้ตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะคะ เที่ยงตรงเป็นต้นไปใช้ afternoon นะลูก โอเค ถัดมาข้อที่ 9 แล้ว ข้อที่ 9 เขาบอกว่า A What is your first name? First name จำได้ไหม แปลว่าอะไร ชื่อจริงใช่ไหม ชื่อแรกชื่อจริงนั่นเอง B เขาบอกว่า My mom is okay. B My first name is Lada. C I am fine. ฉันสบายดี สังเกตไหมมีคำว่าอะไร First name ชื่อแรกใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ B boy นั่นเองค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าข้อ A เขาบอกว่า my mom is okay แม่ฉันสบายดีนั่นเอง ส่วน C บอก I am fine ฉันสบายดี ไม่เกี่ยวกับตัวเองเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบข้อ B my first name is Lada นั่นเองค่ะ แปลว่าชื่อแรกของฉันชื่อ Lada ถัดมาข้อสุดท้ายในวันนี้แล้ว A เขา blank ช่องว่างเอาไว้ ส่วน B บอกว่า I am 8 years old ฉันอายุ 8 ขวบ เพราะฉะนั้น A จะถามอะไรได้บ้าง เอามาดูช้อยที่ 1 A What's your name? B How old are you? C How are you?
ใช้คำตอบไหนลูก ใช้ข้อไหน ข้อ B boy นั่นเองค่ะ How old are you? เอามาดูกัน อันแรกเขาถามว่า What's your name? ก็ตรงๆอยู่แล้วใช่ไหม name แปลว่าชื่อ แปลว่าข้อนี้เขาถามว่าคุณชื่ออะไรนั่นเองค่ะ ส่วนข้อ C how are you แปลว่าคุณสบายดีไหม ส่วน how old are you แปลว่าคุณอายุเท่าไหร่ เพราะว่า old old แปลว่าอะไรลูก แปลว่าแก่ แปลว่าเก่าแก่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าอยู่ในบริบทเนี้ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอายุนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้อง thank you for your attention ขอบคุณมาก ๆ ที่นักเรียนตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีแล้ว เดี๋ยวพอเปิดโรงเรียนมาเราจะมาทบทวนกันอีกทีนึงก่อนสอบกลางภาคนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ